ผมได้ที่สองระดับประเทศครับ
อยากฟังเสียงไหม
ลงแข่งรายการตอบปัญหาความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประชาคมฝรั่งเศสครับ
หนูได้ลงแข่งท่องบทกวีนิพนธ์ค่ะ
ไม่รู้แล้ว3รายการค่ะ ก็มีชมเชย2รางวัล
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการตะลุยถาม EP ที่ 10 และวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนในงาน Fête de l'ATPF ครั้งที่ 45 กันครับพร้อมแล้วไปลุยกันเลย สวัสดีครับ มาจากมหาลัยกันครับพี่
มาจากจุฬาค่ะ
มาจากจุฬาพวกพี่มาแข่งรายการอะไรกันบ้างครับ
เป็นละครสั้นค่ะทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันครับผม แล้วรู้ผลการแข่งบ้างหรือยังครับ
รู้แล้วค่ะ
รู้แล้วครับ ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ลำดับที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งเก่งมากเลยครับ มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
มาจากโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาครับ
ได้ลงแข่งรายการไหนกันบ้างครับ
ผมลงแข่งการจัดบอร์ดนิทรรศการฝรั่งเศสครับ
แข่งเล่าเรื่องภาษาฝรั่งเศสค่ะ
แล้วทราบผลรางวัลกันหรือยังครับ
ทราบแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ผมได้ที่สองระดับประเทศ
ได้ที่สองระดับประเทศเหมือนกันค่ะ
เก่งมากเลยครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นเลยครับ
อุ้ย
ไกลเนาะ
มาไกลเลยครับ
ครับ
อาจารย์ได้ลงแข่งรายการไหนหรือยังครับ
คุณครูได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันเนี่ย4รายการครับผมใช่
ได้รางวัลรายการไหนแล้วบ้างครับ
ตอนนี้มีรางวัลอันดับหนึ่งครับ ก็คือร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสครับใช่อยากฟังเสียงไหม
ได้ครับ
เฮ้ยได้เลย
เดี๋ยวหลังไมค์ครับได้ครับ มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
ชินรสวิทยาลัยค่ะ
ได้ลงแข่งรายการไหนบ้างครับ
จัดบอร์ดค่ะ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ
คำถาม
แล้วก็เล่านิทานด้วยค่ะ
ครับโหลง3รายการเยอะเหมือนกันครับ ได้รู้ผลการแข่งหรือยังครับ
รู้แล้วค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีตอบปัญหาค่ะ ได้รางวัลที่2ค่ะ
แล้วรายการอื่น
ก็ได้เข้าร่วมค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนธัญบุรีค่ะ
ไม่ทราบว่าลงแข่งรายการไหนบ้าง
จัดบอลนิทรรศการค่ะ แล้วก็กวีนิพนธ์ค่ะ
โอ้สองรายการครับทราบผลการแข่งขันหรือยังครับ
ทราบแล้วค่ะ
ครับผมเป็นยังไง
ก็น่าผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่านี่ไม่ติดแม้กระทั่งชมเชยทั้งสองรายการเลยค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่เป็นกำลังใจให้ครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับอาจารย์
โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยมครับ
ได้ลงแข่งรายการไหนบ้างครับ
ของโรงเรียนอาจารย์ลงแข่งรายการตอบปัญหาความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประชาคมฝรั่งเศสครับ แล้วก็มีแข่งบทกวีนิพนธ์
หลายรายการเลยนะครับ อาจารย์รู้ผลบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้รู้มาแค่อันเดียวก็คือตอบปัญหาครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ยังรออยู่คือกวีนิพนธ์ใช่
ครับงั้นก็ขอให้สมหวังนะครับ มาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
เทพศิรินทร์ครับ
อ๋อ ลงแข่งรายการไหนกันบ้างครับ
มี2รายการครับ มีอันนี้จัดบอร์ดครับผม
ครับผม
ตอบปัญหาครับ
ตอบปัญหากับจัดบอร์ดนะครับ รู้ผลรางวัลกันหรือยังครับ
รู้แล้วครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ชมเชยครับผม
ชมเชย
ชมเชยเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากพวค่ะภูเก็ตวิทยาลัยค่ะ
ครับผม ไม่ทราบว่าลงแข่งไปกี่รายการ
รายการเดียวค่ะ
เป็นรายการอะไร
รายการเล่านิทานค่ะ
เล่านิทานแล้วทราบผล การแข่งหรือยัง
ยังไม่ทราบทีค่ะ
ครับผมก็ขอให้สมหวังตามที่ใจต้องการนะครับ ครับมาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
ซังตาครูสคอนแวนต์ค่ะ
ไม่ทราบว่าลงแข่งรายการไหนกันบ้างครับ
หนูได้ลองแข่งท่องบทกวีนิพนธ์ค่ะ
ของเราลงแข่งตอบคำถามเกี่ยวกับประเทศฟรองโกโฟนค่ะใช่
ครับสองรายการเยอะนะครับเนี่ย ได้รางวัล กันหรือยังครับ
ไม่ได้ติดรางวัลค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ เป็นกำลังใจให้ปีหน้าเอาใหม่ครับ ครับผมมาจากโรงเรียนอะไรกันครับ
วิทยาลัยจังหวัดแพร่ครับ
วิทยาลัยเหมือนกันค่ะ
โอเคครับ ได้ลงแข่งรายการไหนบ้างหรือยังครับ
Concours de poésie กับ
แข่งขันตอบคำถามความรู้ทั่วไปค่ะ
อ๋อแล้วรู้ผลรางวัลหรือยังครับ
ตอนนี้ตอบคำถามทั่วไปรู้แล้วแต่ว่ากวีนิพนธ์ยังรออยู่
ยังรออยู่ โอเคครับ ขอให้ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ ครับผมมาจากโรงเรียนอะไรครับ
อาจารย์วิทยาคมค่ะ
อาจารย์พานักเรียนมาแข่งรายการไหนบ้างครับ
มี4รายการค่ะ คือมีเล่าเรื่องเป็นภาษาฝรั่งเศสละครสั้น เขียนและเล่านิทานแล้วก็มีร้องเพลงค่ะ
หลายรายการเลย ได้รู้ผลรางวัลหรือยังครับ
ได้รู้แล้ว3รายการค่ะ ก็มีชมเชย2รางวัลค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์คนงาน Fête de l'ATPF ครั้งที่ 45 นะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย